สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับสูตรคำนวณเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง ยี่สิบ งวด แทบจะบ่หลุดเลยนะคะ เน้นบนนะคะ เป็นผู้ที่ส่งมาให้เป็นคุณแม่ใจบุญนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปรับฟังรับชมเลขวิ่งแล้วก็จับคู่ให้น้ำหน่อยๆเน้นๆนะคะ ไปชมนำกันเลยค่ะ
ตัวค่ะ ไอ้มัน มันมีแค่สองตัวบนนะคะ
อ๋อ เลขนี้ส่วนมากจะเข้าบน เอ่อมีแต่เลขบนบ่มีเลขล่างมันบ่ค่ะ
เขา อัน แล้วเสี่ยวฟังค่ะว่า มันก็มีค่ะ มันมีเลขเลขสองตัวนี่มันสิเขาบนเขาล่างก็มีค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
ตั้งแต่ยี่ยี่สิบกว่างวดนี่มันสิเขา มันเขาล่างอยู่ เฉพาะเขาล่างจริงๆอ่ะ เขาอยู่สี่งวดค่ะ
อืมส่วนมากจะเป็นบน
และนอก ค่ะมันมันเป็นเลขวิ่งบนเนาะแต่แต่ว่าถ้ามันที่เขาล่างจริงๆน่ะคือยี่สิบสี่งวดมันเขาอยู่สี่งวด
ค่ะ
แล้วที่นี่ที่มันขาดที่ไม่มาเลยน่ะนะคือที่มันรุดเลยแหมมีอยู่สองงวดค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ที่มันเขาล่างเขาบนนี่มีอยู่เก้างวด นอกนั้นสิบแปดงวดที่เขาบนเบิดค่ะ
อ๋อ
อืมสิบแปดบนนี่มันเอสิบแปดงวดนี่มันที่เขาบน แต่ว่า คือบอกว่างตำแหน่งบ่ได้นะค่ะ มันสิคือเป็นเลขวิ่งเนาะ
เป็นเลขวิ่ง แต่ว่าเลขแม่เฮ็ดมานี่
จ้ะ
อ๋อเฮ็ดเข้ามายี่สิบงวด
มันก็ค่ะยี่สิบงวดนี่มันเขามันเขาบนเลย จริงๆนะคือสิบแปดงวดติดติดกันมาค่ะ
ค่ะ
ที่มันรุดจริงๆนะคือสองงวดค่ะ
ค่ะ
รุดแบบบ่เขาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขามันเขาบนเขาล่างนี่มีอยู่เก้างวดค่ะจังสี่น่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลขวิ่งเนาะ
ค่ะ เป็นเลขวิ่งหาล่างหาบน
มันเขามันเขาว่าตลอดน่ะนะ
บ่ค่ะ
ที่ที่ว่าเออลองเบิ่งดูว่าซั่นเนาะอันเขียนไว้เบิ่งก่อนก็ได้ถามว่านี่แต่ว่าคันเลขวิ่งนั่นมันมันบ่เคยผ่านนะสิแม่มันแต่ว่าเป็นเลขวิ่งบน
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากมันจะเน้นบนหลายกว่าล่างมันบ่ค่ะ
อืม ค่ะแต่ว่ามันมันฮะแต่แต่ละงวดนะคะ
แต่ละงวดนี่ อ๋อแต่ละ
แต่ว่า แต่ว่างวดที่ผ่านมาสองงวดนี่มันก็ติดกันบนล่างบนล่างสิแม่
บ่ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากนะมันสิเป็นเลขบนนะคือเฮาสิบ่บ่อยากพ่วงอะนะคือว่าพ่วงคันผู้มากกับพ่วงล่างพ่วงบนไว้ก็ได้ แต่มันก็เข้าบ่อยอะนะ
เขาบนหลายกว่าล่าง
ใช่แม่นแม่นค่ะ แต่ว่าอันมันมันระบุลักบ่ได้นะ
ค่ะค่ะ
มันสิเข้ามันจะเป็นเลขวิ่งโดยเฉพาะค่ะ แต่งวดนี้นั่นอันแม่ว่ามันมันแบบว่าสามสี่สามสี่สูตรนี่มันสิเข้าแปดไหมค่ะ แล้วก็
อ๋อ งวดงวดนี้แม่
อืมแหละ นั่นแหละนะ
แม่แม่ให้วิ่งหยังก่อนค่ะ
เจ็ดกับแปดค่ะ แต่ว่ามันเขามาเห็นมันเขาเลขมันมันมันชนกันไหมค่ะ
เจ็ด
มันมีเลขแปดไหม
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดค่ะ มันสิมาตัวหนึ่งเนาะแต่มันบ่คอยมาคู่กันนะ
เลขสองตัวนี่สิบ่มานำกัน
มันบ่คอยมาคู่กันค่ะไม่ยังมันมากก็สิมาเขาเขาทั้งบนทั้งล่างสิแหม
ค่ะค่ะ
อ่า มันสิเป็นแบบนี้ แต่ว่าแต่แต่ตัวส้นมันถือว่าเป็นครูเป็นครูค่ะถ้าว่าอยากจับเหรียญล่องเบิงก็คือแปดสามกับเจ็ดสามแปดสองกับเจ็ดสองแค่นี้แหละ
แต่ว่า เดี๋ยวค่ะ <laughs> ลูก
ถ้าว่าอยากจับคู่เหรียญนะสินะแต่ว่าส่วนมากมันบ่ค่อยมาทำกันเนาะ
นนทิยาจดบ่ นนนทิยาจดบ่ทันค่ะแม่แม่จับคู่ไม่กันนะคะจับคู่บางอย่าง
อ๋อ ถ้าถ้าว่าอยากเล่นลองจับเบิงเนาะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากค่ะมันเขา มันก็มีอยู่ส่วนน้อยนะ
ค่ะ
มันจับบ่ค่อยถูกกันแม่นลูก
ค่ะ
มีแปดสามแล้วก็แปดสองแล้วก็เจ็ดสามก็เจ็ดสองแค่นั้นแหละค่ะ
แปดสาม
อืม
แปดสอง
มันมัน จ้ะ เจ็ดสามเจ็ดสองแค่นั้นแหละคันคันว่าอยาก
เจ็ดสามเจ็ดสอง
อยากลองเบิ่งค่ะนะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันเจ็ดกับแปดนี่ มันส่วนน้อยนะลูกมันบ่ค่อยมาแหม
ค่ะ
มันสิมีอยู่ มันสิเข้านำกันอยู่แค่ แค่มีแปดหกหนึ่งสิแหมกับมีหกหนึ่งนี่หกกับหนึ่งนี่มันเข้า
ค่ะ
แล้วก็มันมีเก้าห้าแค่นั้นค่ะที่กับกับหกเจ็ดหกหนึ่งนี่ค่ะ มันสิเข้านำกันแค่นั้น
ค่ะ
ที่ว่ายี่สิบสี่งวดมีแค่นั้นที่ว่ามันสิมาเข้าคู่กันจังซี่แหม
ค่ะ แล้วแม่
อ่า การเลขวิ่งว่ามันชั่วนะ
ค่ะมันชั่ว ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดนี่แม่
ค่ะ
แม่ ส่วนโตของแม่แม่ชอบตัวใดหลายก็
อืม แต่ว่ามันมันชนกันน่ะสามสี่สูตรคือเลขแปดค่ะ
อ๋อเน้นเลขแปด
แต่ว่าก็อย่าทิมนะเลขเจ็ดนั่นลางเทื่อลางเทื่อมันก็สิเข้าบนเข้าล่างคือกันบ่แน่น่ะ
เลขเจ็ดก็ บอกค่ะ
เพราะว่ามันเข้าบ่อยนะมันเข้ายุคเก้างวดนะแหมล่างบนล่างบนล่างสิแหม
ค่ะค่ะ สำหรับผู้ใดมักวิ่งนี่ก็
อ่าแม่นค่ะ
วิ่งได้เลยแมันบ่ค่ะเพียงแต่ว่า
อาถ้าสมมติว่าเลขวิ่งสองตัวนี่มันก็บ่ขาดทุนเด้ลูก
แม่นค่ะ
บ่ขาดทุนเด้ ถ้ามันมันเข้าตัวหนึ่งนี่ก็บ่ขาดทุนมันสมมติว่าเนาะ
เน้นบน
เฮาวิ่งหมื่นมันก็สิได้กำไรอยู่หมื่นหนึ่งจังซี่นะถึงว่ามันบ่เข้าจังซี่แหม
แม่นค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่ามันเลขสองตัวมันถ้าว่าจับจับคู่นั่นจับบ่ค่อยถูกดอกเพราะมันเป็นเลขวิ่งเพราะว่า
อ๋อจับคู่บ่ค่อยถือแต่ว่าเลขวิ่งเข้า
แม่ได้เฮ็ดเป็นเลขวิ่งโดยเฉพาะแหม
บ่ค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนมากว่าเป็นเลขบนนั่นแหละ แต่ว่าเน้นบนนั่นแหละค่ะ
ค่ะเน้นบนส่วนมากจะมาบนเปอร์เซ็นต์มาบนหลายกว่าล่าง
อืม ค่ะ แม่นค่ะที่ดูมันมันมาเลี่ยงเลี่ยงกันมานี่ตั้งแต่ปุ่นมันเลี่ยงกันมาตลอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหัวนี่เลี่ยงกันติดเลยค่ะ
ค่ะ ยังบ่หลุดเลยแม่นบ่ค่ะ
แต่ มันยังมันมันบ่หลุดจักเทื่อนะที่ว่ามันหลุดยี่สิบสี่งวดนี่เนาะมันสิหลุดอยู่สองงวดไง
ค่ะ ค่ะ
หลุดแบบว่าบ่มาเลยทั้งล่างทั้งบนแม่
ค่ะ ค่ะเลขกับเป็นเรื่องธรรมดาแล้วค่ะ
อ่า
มีเขามีหลุดก็บ่ว่ากันนะคะ
เป็น ปก ค่ะปกตินี่มันจะเข่าบนเนาะเลขบน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขบนแต่ว่ามันเข่าเขาล่างก็มีอยู่บนล่างบนล่างสิฮะมันมันบนกับล่างนี่มันเข่าอยู่เก่างวดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
และมันเป็นล่างอย่างเดียวคือมันแตกลงมาล่างอย่างเดียวแตกบนนะนะ
ค่ะ
แต่แตกแต่ว่ามันลงมาล่างสี่งวดแค่นั้นเองค่ะนอกนั้นเป็นเป็นบนเบิดค่ะ
ค่ะ
ที่แปดงวดนะมันเป็นบนเบิด
งวดที่
คือคือครูมักวิ่งนั่นไหม
ค่ะ
อืม
อ๋องวดที่
ลองเบิ้ง
งวดที่ผ่านมานี่แม่ให้หากับหนึ่ง
หากับหนึ่งค่ะ
มันก็มาหาบนหาล่างเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะงวดงวดก้อนนั้นงวดก้อนก็คือกันเนาะงวดก้อนนั่นก็งวดก้อนนี่มันมีมันมีหนึ่งกับสามแม่นบ่
อืม ค่ะ ค่ะหนึ่งกับสามกับมาสาม
มันมาเข่าสามล่างสามบนคือกัน
ค่ะ
แต่ส่วนมากนั่นสิเน้นแต่บนแม่ลูก
บอกค่ะ
บนบนอย่างเดียวแม่แต่ว่าผู้มากมากเล่นเล่นไว้แต่ว่าช่วงนี้งวดนี้นั่นมันได้เจ็ดกับแปด
บอกค่ะ
แต่มันซ่อนกันอยู่แปดสามสามสูตรน่ะ
บอกค่ะ
แต่ก็อย่าถิ่มเจ็ดนะ
ค่ะ
เพื่อมันเพื่อมันมาอีกไหม
ค่ะ แม่นค่ะ มันมีแค่สองตัวกันไว้
แต่ว่าเลขคือคือว่าเลขสองโตเนี่ยคันเฮาเล่นสองโตไหมมันเข่าตัวหนึ่งมันก็บ่ขาดทุนอยู่เด้
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าข้างบนน่ะมันสิมันสิได้ได้น้อยเนาะ
ค่ะ
มันสิได้อยู่บาทสามบาททั้งทุน
ค่ะ
แต่ข้างเขาบนเขาล่างคือแบบที่ผ่านมานี่มันก็โอเคนะข้างล่างมันได้สี่บาทอยู่
ได้สองเด้ง <laughs> ค่ะ ข้างล่างได้หลายแล้วก็ได้สองเด้ง
ได้หลายกว่าแต่ว่าเล่นไว้น้อยๆคันอยากเล่นล่างก็คือเล่นไว้น้อยๆสินะ
ค่ะ แม
แต่ข้างบน่นี่คือเน้นละล่ะเล่นบนเนี่ย
อ๋อเน้นบน
เน้นอยู่
แต่ว่าเลขเลขสองตัวแม่จับคู่ให้นี่แม่บ่มีตัวเน้นแม่นบ่ค่ะ
มันมันบ่ค่อยได้จับคู่นะคะแต่ว่าเลขที่ว่าอันที่มันมานั่นคือคือมันมีเลขสามไหมค่ะ
เลขสาม
มันซ้อนกันอยู่สองสูตรสามกับสองนี่มันซ้อนกันอยู่สองสูตร
สามนี่ก็สิบ่เป็นก็สิบ่เป็นแปดสามบ่แม่
จังซี่นะ
เพราะว่าเลข
ก็สิเป็นทรงนั่นล่ะ
<laughs> ลูกสิเน้นไว้แปดสาม
แต่ว่าสองมันก็ซ้อนอยู่เด้สองมันก็ซ้อนอยู่อยู่สองสามสูตรอยู่เด้สองอ่ะ
บ่ค่ะ บ่ค่ะ เอ้าสั่นก็เน้นแปดสองกับแปดสาม
แม่นี่แหละที่ว่าอัน
<laughs> ค่ะ
ถ้าว่าที่ว่าเน้นก็คือแปดแต่มากคันแต่แม่มากบ่แม่มากแปดสามคันเจ็ดก็คือคือเจ็ดสองเป็นสี่นะเจ็ดสามเป็นสี่นะ
ค่ะ บ่ค่ะ
แต่คันมากคือมากแปดสามแต่คันคืออยากอยากเล่นคือตัวหนึ่งมันมีมากคูหนึ่งอะคือแปดห้าแค่นั้นเองค่ะ
แต่ ค่ะ บ่ค่ะ
แต่ว่าคันเจ็ดกับแปดนี่แม่ว่ามันบ่ค่อยมานำกันเลย
น้อยสิมานำกัน
ยี่สิบสี่งวดมันมาแค่สามงวดค่ะแค่นั้นเองมันมาคู่
บ่ค่ะ แม่ อ่านนทิยาขอเอาเสียงแม่ลงได้บ่
ได้ค่ะได้อยู่บ่เป็นหยังค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆว่าสิบอกแม่ตั้งแต่เริ่มตั้งกล้องแล้วเด้
จ้า
ก็เลยปล่อยให้แม่คุยยาวเลย
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเอาเสียงลงซื่อๆค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
คุยจนฮอดจนฮอดสิบนาทีนะคะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นสูตรของแม่เลขวิ่งนี่เขาประจำส่วนมากจะเน้นบนแม่นบ่คะ
จ้า ได้ ค่ะ เล่นบนค่ะ
เอ่องวดนี้งวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้าแม่ให้เลขวิ่งเลขเจ็ดกับแปดเน้นที่เลขแปด
แต่ เจ็ดกับแปดค่ะ
จับคู่ให้
แต่ว่าไอแต่ว่าที่ว่าเน้นนี่คือ ว่าเน้นก็ว่าแม่นนะคือแม่มักเนาะ
ค่ะค่ะ
แม่นั้นมักเลขแปดคือมันเข้าเข้าสูตร เข้าส้นกันอยู่สองสามสูตรจังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแต่ลองเบิ่ง
ค่ะ
อืมคันคันผู้มักวิ่งว่าที่ที่ผ่านมานี่มันเข้าตลอดนะพอมัน
แม่ให้
ก็สิบอกหลายข้างๆเลยเด้
แม่แม่ให้นนทิยาเอาเสียงลงแต่ว่าบ่ให้ออกชื่อแม่นบ่คะ
ค่ะค่ะได้ค่ะอย่าอย่าออกสื่อค่ะ
ค่ะไม่ไม่ประสงค์ออกนามนะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะนนทิยาก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าขอให้โชคดีเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ผู้ใจบุญนะคะแม่ผู้ใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเอ่อเพิ่นให้เลขวิ่งนะคะเพิ่นว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าแทบทุกงวดนะคะยี่สิบงวดนี่แทบจะบ่หลุดเลยนะคะให้เน้นบนนะคะเด้อเลขบนเพิ่นให้เลขวิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่เลขแปดนะคะเพิ่นก็จับคู่ให้จะมีแปดสาม แปดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสองเน้นที่แปดสามกับแปดสองเด้อค่ะเด้อทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเอ่อสูตรคำนวณของแม่ผู้ใจบุญนะคะที่ไม่ประสงค์ออกนามก็ให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่รู้ล่วงหน้าว่าเลขจะออกตัวใดนะคะตัวเลขทุกตัวกับเขาได้รุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเด้อโชคโชคหมานหมานค่ะหวัดดีค่ะ